วกเธอมีหน้าที่มอบและส่งให้กัน
เหมย เหมยเธอไป 3,000
ภาพติ
ได้ค่ะคุณแม่หนูสิบอกด้วยว่าหนูพับเลี่ยเก่ง
หนู สิสร้างเฮียนบ่แม่นบ่ เพิ่นได้เฮ็ดจังได๋เฮาก็สิได้เฮ็ดตัว
ค่ะ
นะ
ขออ้าง
ถ้าให้พวกเธอพับเหรอฉันคิดว่าพวกเธอคงพับแบบนี้นะ
<laughs> แม่จะเอาความพอดีเด้อ
ไม่ได้ ยังก่อ
เอาความพอดี นี่นกอุตส่าห์ให้เกียรติน้องตลอดเลยนะ
ก็ใช่ฉันก็ให้เกียรติลูกฉันไงฉันก็รักทั้งสองเท่ากันนั่นแหละ
ใช่ไหม โอเค
เอา
อัน แดนเซอร์สูเอาแม่อุ้มไปกินเบียร์อยู่ทักขางไงกูเนี่ย
<laughs> โอ้
ก็ไม่น่าเกลียดหรอกเชื่อสิ ฉันเป็นคนไม่เคยน่าเกลียดอะไรเลยเรื่องแบบนี้เชื่อสิ
อันเดี๋ยว คนละ3,000บ่แม่นบ่
สามตัวนี้เป็นไงกันหรอเอาไปเถอะ
เอากระจุ่มใส่กันเฮ็ดตัว
บอกแล้ว
อ่ะ
ปัดโท โคตรหนึ่งเนี่ยสิว่าสิได้เงินแบ่งพันเนี่ยไปเสียหยาสามมือบุญเด้อว่าสิได้เงินแบ่งพันหนึ่งเนี่ย
ไปแม่อุ้มติ
วานบักแจม
เอาแล้วแม่อุ้มมาบังหันนี่แม่ใบยะพับน้อยหลายว่าเป็นเรื่องของมึงพะนะ
ไป ฉันหันหน้าไปหาบักแจมอยู่ฉันไม่ได้ว่าแม่อู
โอ้ยก็ตกใจหมด
โอ้ยฉันขาสั่นกระหม่อม
ว่าเป็นว่าแม่เฒ่าข่อยเนาะ
วายว่าจังไหน งั้น
อีกเครื่องหนึงก็ได้ดิแม่ยอก ยอก
ลายมากเลยนะ เห็นแบบนี้ลายมากเลยนะครับ
ยอก
ตึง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 
ยอก
ลูกไพ่ฉันได้ใจยี่หลี พับเครื่องบ้าล่ะเอาสิใบแรกเอาซับนี่ก่อน
เออ
แม่
ปะ
เลือลักกระดาษ
เขาสีขาบจังได
ฮะ มันก็มี
เขาไม่
นึกว่าแม่นเราซูมเฮ็ดอีหยัง
วิธีขาบ เอาไปก่อนแม่เรือลำ
ไม่
เจ้ายาสาธิตเรื่อง
หนึ่ง
อีลา
บุกจะขาบอยู่ดิ
ค่ะแม่
อีลา เอาเงินในไอายเด้อลูก
ค่ะแม่
เอาใบแรกอย่าจับ มันมีสีใส่เอามือขัดหลัง อีหลาอีหลาเอาเงินในไอายเด้อลูก ล่าสุด น้องยัดเองเนี่ยดูบอกเกี่ยวแม่ ดูสาเหตุยาวไปแล้วดิ
ขอบคุณครับ
เหมย
ขอบคุณค่ะ
เหมย
พี่มา
เหม ย
พี่มา
เดี๋ยว
อีหลา
ค่ะ
เอาไปที่ซองให้ไอแล้วเด้อ บอกไอแล้วแน่
ว่ายังไงแม่
จะใส่นะ
งวดรถดัน โอ้หลายเติบอยู่เด้อ เฝ้าสิ่งมันเบิดสิได้เก็บเงิน เพื่ออนาคต
สิว่าเก็บเงินแต่งกับว่ารถแม่
กระดาละ ตึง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 
จริง ๆ แล้วให้น้องเอาเขาไปเหมือนปากให้ก็ได้ดิ
เอาเราจะเอาจังไหน
มันมีวิธีของมันอยู่หนู
เออโอ้
พับลงอีกบ่
สามเหลี่ยมอาเมลดาเท่านั้น
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
โอ๊ย
อเมลดา
ขนาดที่ยาวๆเขายังเอาเขาไปได้ปากเลิกๆงั้นฉันพับหน่อยๆเบิ่งกันนะ
เอาลองเบิงลองเบิงลองเบิง เอ้ย
อำลูกอำอำลูกอำอำลูกอำ
จึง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 เฮ้จึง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  จึงจึงเฮ้จึงจึงจึงเฮ้จึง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 อ้า
ตึงตึงตึง
จึงจึงจึงเฮ้จึงจึง ฉันเหมือน14อีกครั้ง
เสียว่าเหตุการณ์แบบนี้ผมเคยไปเบิ่งตั้งแต่ย่ามมีงานแต่งอยู่น้ำหมู่บ้านแหมเขาจะเอาเรียนในการคาบ
โอ้ยอันนี้ก็บ่ต่างกันดอกกับงานแต่งนกเอ้ย
เอาเงินให้น้องบัดนี้
จะมอบผัก
อะ
มันคือคาบยากแต่ใหญ่
ละ
มันมีวิธีขาบขาบไปเลย
เจ้าของเป็นผู้ชายนี่ เอาให้น้องต้องกอดพร้อมดิ
ไอ้
อะบะบะบะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บะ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 
เรือรักกระดาษไปแล้วลำที่หนึ่งจึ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 งฮะจึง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 เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เหมย
ค่ะ
หนูพับเลือดน่ะมันไก่กันโพดวะ
เป็นหยัง
พับสามเหลี่ยมคือฉันน้อยๆได้ไหมว่าหันนี้ได้อยู่ดิ
มันบ่ไก่ดอก
มันไก่โพดบ่
ยุกิเม็ดอ้า อมเข้าไปเครื่องล่ำเหรอเฮ็ดจังไดแม่จึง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 เฮ้จึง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 เฮ้จึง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 ไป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  เอ้ย แม่หนูว่าเรือมันล่ำใหญ่โผดว่ะ
เหมย
มาต่อย
เหมยเหมยฉันเมื่อบาทก็ได้ใช้ชีทอดผัว
ว้าย
แม่
แต่ว่าเดี๋ยว
ว่าเจ้าของบ่มีผัว
เดี๋ยวเฝ้าผมถามอีหลี เงินผู้ใดแน่ก็
เงินแม่อ้อยกับเงินแม่พลอย
เออเงินแม่อ้อยกับเงินแม่พลอย
คือเข้มคักแท้
จังว่าเข้มนี่นะสิเป็นน้ำผู้พับ เรือรักลำที่สามค่ะ จึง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 เฮ้จึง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 เฮ้จึงจึงเดี๋ยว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 
เอ๊ะ
เรือลำนี้ ถ้าขาบบ่กำเรือถ้าขาบบ่หอดกลางเรือ ถือว่าฟ้าวบ่ได้
เออ เอาคืน เอาใหม่
เพราะฉะนั้นต้องอยู่กลางเรือนะคะ
คนละเกลือเรือ
แล้วก็ ต้องเดี๋ยวคนขับเรือสิต้องสัมผัสกันกับกัปตันพร้อม
นั่นนั่นให้เห็นกอดด้วยครับเห็นกอดด้วย
จริงจริงจริงเฮ้จริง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 เฮ้จริงจริงต้องกลางเรือนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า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 
มันบ่ฮอด
เฝ้าต้องกลางเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดอมทาง
ทางไปเป็นทางไผแล้วบัด
บ่เป็นยังไงเขาเคยกินน้ำต่อกันแล้ว
ขอกลางลำจึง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 เฮ้จึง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 อ้า
ขอบคุณค่ะ